สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับ สำหรับวันนี้ครับขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถในค่าย Honda นะครับซึ่งเป็นรถ automatic ถือว่าขนาด CC ใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าใน automatic ของ Honda นะครับก็จะมีตั้งแต่110นะฮะ125 แล้วก็150นี่นะฮะก็คือตัว ออกสไตล์แบบ adventure แบบสายลุยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์สปอร์ตนะครับ automatic นะฮะซึ่งรูปร่างนะครับดูแล้ว การขับขี่น่าจะสนุกนะฮะเพราะว่าเป็นรถลุยๆนะครับจะออกไปคนละแนวจะกับ PCX นะฮะคนละรูปแบบคนละรูปทรงแล้วก็ลักษณะการใช้งานก็น่าจะแตกต่างกันนะครับในจริงๆแล้วใช้ได้ทุกที่ไหมก็ได้ทุกที่นะฮะแต่ว่าความ สนุกในการขับขี่ทางที่ลุยๆก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เบื้องต้นทุกท่านได้ชมกันแบบรอบๆนะฮะสีที่เห็นก็คือเป็นสีแดงนะครับจริงๆแล้วรุ่นนี้ก็จะมีสีดำสีขาวนะครับและตัวนี้ก็คือสีแดง เรามาดู จุด เด่นๆที่ อยู่ในรุ่นนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัว ด้านท้ายนะฮะก็คือตัวรองรับน้ำหนักก็คือโช้คอัพนะฮะก็คือเป็นโช้คคู่แบบมี sub tank นะครับโช้คหลังนะครับโช้คหลังนี่เลยครับ โช้คคู่ สปริงสีดำนะครับ ตัว sub tank เป็นกระบอกสีทอง ในส่วนของเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ ESP นะครับ150 cc นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าพิกัดความแรงนี้ก็ สนุกแน่นอนครับเวลา เร่งในการขับขี่นะฮะ ในส่วนของตัว ล้อนะฮะล้อแม็กตัวล้อแม็กครับดูลักษณะล้อแม็กครับก้าน จะเป็น ลักษณะว่าก้านตรงนะฮะก้านตรง นะฮะดู ฝั่งด้านนี้ก็ได้ครับจะเป็นก้านตรง นี่เลยฮะ สีดำครับ ขนาดของยางครับ ตัวยางหลังนะฮะยางหลังนั้นจะเป็นขนาด 130/70 ขอบ 13 นะฮะ ดูด้านหน้านิดนึงครับยางด้านหน้า ตัวด้านหน้านะครับ จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 110/80 ขอบ 14 นะครับ โอ้ลักษณะสังเกตนะครับตัวล้อแม็ก หน้ากับหลังลักษณะของก้านไม่เหมือนกันครับ นะครับนี่เลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะ เหมือนตัว Y นะครับแต่ด้านหลังนั้นจะเป็นก้านตรงนะครับ โอเคครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของตัวล้อนะครับมาดูที่ระบบเบรกครับ ตัวระบบเบรกนั้นจะเป็นเบรกแบบมี ระบบเบรก ABS นั่นเองครับ ระบบเบรก ABS ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยก็คือเบรกแล้วล้อไม่ล็อกนั่นเองครับ ดิสเบรกหน้า แล้วก็ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันครับ นี่ฮะนี่คือเกี่ยวกับระบบเบรกครับก็ถือว่า เป็นมีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับก็สร้างความปลอดภัยในการใช้เบรกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของ ระบบไฟนะครับเป็นไฟหน้า LED ครับ รูปทรงนะฮะเป็นไฟหน้าคู่ครับ ไฟหน้าที่แยกซ้ายขวานะครับ แต่ส่วนในไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็จะแยกออกมาแบบเป็นสัดส่วนอยู่ด้านบนครับนี่ฮะ เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ตัวชิวหน้านะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับปรับได้เพราะว่า เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเนี่ยตัวด้านหน้านะครับเราดึงออกอย่างนี้ฮะแล้วก็ยกขึ้นนะครับแต่ได้ปรับด้วยระบบมือนะฮะไม่ใช่ออโต้แบบไฟฟ้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับตัวนี้เป็นแบบมือ ถ้าเราจะเอาลงก็อย่างนี้เลยครับง่ายๆนะครับดึงตัวนี้ออกแล้วก็ยกขึ้นนี่คือเป็นชิวหน้าสามารถปรับได้ด้วยมือของ ผู้ขับขี่เองนะครับ แล้วในส่วนของไฟท้ายครับ ตัวไฟท้าย ก็เป็นลักษณะ นี้เลยครับเป็นไฟ LED แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็ลงมาที่ บังโคลนนะฮะ ในส่วนของท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียนี้ก็จะเป็นทรงก็อย่างว่าเนาะเป็นรถสไตล์แบบลุยๆนะครับท่อไอเสียก็ปากท่อจะยกสูงนะครับตัวครอบท่อ นี่เลยฮะ จะเป็นทรงแบบดูแล้วโอ้ทรงสปอร์ตทรงแบบ ลุยๆนะพูดง่ายๆนะครับในส่วนของระบายความร้อนก็จะมีหม้อน้ำนะครับ แล้ว ที่พักเท้าของคนซ้อนก็จะเป็นสี โครเมียมเป็นสีเงินนะครับตรงนี้พับเก็บก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่พักเท้าของคนขับ ก็วางเท้าตรงนี้ถ้าเราขี่ยาวๆนะครับก็สามารถเหยียดมาพักอยู่ด้านหน้านี้ได้นะครับ ระบบกุญแจครับตัวกุญแจนี้เป็นกุญแจ smart key อยู่แล้วนะครับ หากเรา พกพาก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับพกสะดวกนะครับในตัว smart key หรือว่าตัวรีโมทนะฮะเราก็จะมี ที่เปิดฉุกเฉินกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับ แบตเตอรี่ของรถโมหมดนะฮะก็สามารถเปิดแบบฉุกเฉินได้อยู่ตรงนี้ฮะก็คือเราสไลด์ด้านข้างนี้มีที่เปิดฉุกเฉินนะครับคือเปิดเบาะนะฮะเปิดเบาะได้นะครับ นี่เลยครับ เราใช้ตัวนี้มาเปิด โอเคครับในส่วนของ ระบบตัวเรือนไมล์นะครับจะเป็นเรือนไมล์แบบแยกส่วนออกจากกันก็คือ ข้อมูล ที่เราแสดงมาตรวัดความเร็วต่างๆ ก็จะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้ครับแต่ ไฟแจ้งเตือนจะแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าเป็นแยกส่วนออกจากกันเลยนะฮะ สวิตช์แฮนด์ครับก็ด้านซ้ายก็จะมีสวิตช์ไฟต่ำสูง แตรแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา สวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับก็จะมี ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ท แล้วก็ idling stop ที่เราจะเปิดใช้งานหรือจะปิดการทำงานก็ได้ก็คือกรณีที่เราขี่ไปแล้ว หยุดรถเครื่องก็จะมีการหยุดการทำงานชั่วขณะนั่นเองนะครับตัวแฮนด์บาร์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมือเบรก ทั้งสองข้างเป็นโทนสีดำ ที่ ตรงถังน้ำมันครับฝา ที่เรา ก็จะอยู่ทั่วไปครับถ้าเป็นรถ automatic นะครับส่วนใหญ่ ถังน้ำมันจะอยู่โซนนี้ครับอันนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเราจะเปิดดูนะฮะกดปุ่มเหมือนกันครับ ปึ้งนะครับเปิดขึ้นมาแต่ว่า รุ่นนี้นะครับไม่มีที่วางฝาถังนะครับเหมือน PCX ตัวใหม่นะครับอันนี้ก็ยังเราต้องถือไว้อยู่นะครับ โอเคฮะในส่วนของ ที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้ ดูกล่องเก็บของใต้เบาะครับ เบาะนี้เป็นเบาะเปิดค้างครับไม่หล่นนะฮะก็คือเราเปิดขึ้นมา นี่ครับ กล่องก็ยาวใหญ่เลยนะครับตรงนี้ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ ความจุของกล่องเก็บของ ถือว่ารูปทรงใหญ่ กว้างนะครับ แล้วก็ ค่าความประหยัดน้ำมันครับจะอยู่ที่ 47.6 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตร นี่คือภาพรวมๆของ ADV 150 นะครับ ที่ พูดมาตั้งแต่ต้นลืมบอกชื่อรุ่นนะครับเป็น ADV นะครับ150 กล่องเก็บของด้านหน้าก็มีครับนี่เลยครับดันเข้าแล้วก็เปิดออกครับ ที่ชาร์จแบตมีเหมือนกันครับตรงที่ชาร์จแบตแต่ว่าตัวชาร์จแบตนี้จะเป็นแบบ ต้องซื้อหัวแปลงเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่เป็นแบบ USB นะฮะในส่วนนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมและก็ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับหากท่านใดเข้ามาชมแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ